ความผูกพันที่ลึกซึ้ง จองชัยเตือนวราวุธคิดถึงมรดกสุพรรณบุรีก่อนย้ายพรรค ในโลกการเมืองที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงการย้ายพรรคของนักการเมืองส่งผลกระทบอย่างมากต่อฐานนักเลือกประชาชนและภาพลักษณ์ของพรรคครั้งนี้เรื่องราวของนายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาชาติไทยพัฒนาที่มีข่าวจะย้ายไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยพท.ได้รับความสนใจอย่างมากแต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืมมรดกทางการเมืองและความผูกพันที่ลึกซึ้งของคนสุพรรณบุรีกับพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่นายวราวุธควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นายจองชัยเที่ยงธรรมแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาได้ออกมาเตือนนายวราวุธอย่างชัดเจนในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ว่าการย้ายพรรคไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความผูกพันที่ยาวนานกว่า 40 ปีของคนสุพรรณบุรีกับพรรคชาติไทยพัฒนานายจองชัยย้ำว่าพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ใช่มรดกของครอบครัวศิลปอาชาแต่เป็นมรดกของคนสุพรรณบุรีทั้งหมดซึ่งครอบครัวศิลปอาชาเป็นเพียงผู้ดูแลมรดกนี้เท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือนายจองชัยเองก็เคยผ่านประสบการณ์การย้ายพรรคในปี 2562 เมื่อเขาย้ายไปพรรคภูมิใจไทยเพื่อแข่งเลือกตั้งกับนายประภัสร์โพธสุธนแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการแพ้ไม่ใช่จากนายประภัสร์แต่จากคนสุพรรณบุรีที่ผูกพันกับพรรคชาติไทยพัฒนามากกว่าเขาเองบทเรียนนี้สอนให้เขาเข้าใจว่าความผูกพันทางการเมืองไม่ใช่เรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายและนี่อาจเป็นสิ่งที่นายวราวุธควรพิจารณาอย่างจริงจัง นายจองชัยยังยอมรับว่ามีการสนทนากับนายสมศักดิ์ ปริศนานันทกุลและนายกรวีปริศนานันทกุลซึ่งเป็นสมาชิกพรรคพท.ในเรื่องการชวนไปร่วมงานแต่เขายังยืนยันว่าตนเองเป็นพวกอนุรักษ์นิยมไม่อยากให้นายวราวุธย้ายพรรคเพราะเขามองว่าการรักษามรดกของคนสุพรรณบุรีเป็นสิ่งสำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอน คำถามที่น่าสนใจคือหากนายวราวุธตัดสินใจย้ายพรรคจะส่งผลต่อความผูกพันของคนสุพรรณบุรีกับพรรคชาติไทยพัฒนาอย่างไร และนี่จะเป็นบททดสอบความเชื่อมั่นของฐานนักเลือกประชาชนหรือไม่การตอบคำถามเหล่านี้อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของการเมืองไทยมากขึ้นและนี่ก็คือจุดที่ทุกคนควรพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกัน